ศรัทธาคือความเชื่อ อย่าไปฝากศรัทธาไว้กับโตคน คือโตครูบาอาจารย์ก็ช่าง สำนักก็ตาม คำว่าศรัทธานี่ เขาให้ศรัทธาแนวทางการปฏิบัติ แนวทาง วิธีทำ ให้เชื่อมั่นในวิธีทำที่ตัวเองกำลังทำอยู่นั่นว่า เฮานั้นสามารถเฮ็ดได้ เฮ็ดตามได้ เฮ็ดนำได้ พิสูจน์ได้ และให้มั่นคงอยู่กับแนวทางการปฏิบัติที่เพิ่นวางไว้ให้ หรือว่าให้เชื่อมั่นในตัวนี้ เพราะว่าตัวเองสามารถกระทำตามได้ พิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง บ่แม่นไปศรัทธาแบบเชื่อมั่นว่าเพิ่นสิบรรลุให้ เพิ่นสิเอาความสงบให้ เพิ่นสิเอานั่นเอานี่ให้ บ่แม่นเด้อ บ่มีผู้ใดเอาหยังให้ไผได้ บ่มีผู้ใดเฮ็ดความสงบให้เฮาได้ เพิ่นได้แต่เพียงแค่แนะ นี่แหละบอกว่าถ้าเฮาสิศรัทธาหมู่ใดก็ตาม ให้ศรัทธาแนวทาง คือวิธีปฏิบัติเพื่อให้เจ้าของเองถึงความสงบที่เพิ่นแนะไปนั่นเอง ในเบื้องต้นแรกเพิ่นก็แนะวิธีทำจั่งซี้ ให้เกิดจิตตั้งมั่นหรือความสงบ ตัวนี้ให้เฮายึดถือเอาได้ ถ้าเฮาไปศรัทธาโดยบุคคล ถ้าเกิดว่าบุคคลนั้นที่เฮาศรัทธา เฮาเชื่อว่าบุคคลนั้นดี ถ้าบุคคลนั้นถูกกล่าวตู่ใส่ร้ายนี่ ทั้งที่เป็นเรื่องจริงก็ช่าง หรือไม่จริงก็ช่าง พวกเฮาสิล้มไปเลยบัด เฮาสิคิดมาก หวั่นไหว เอาไปมาเลยทำลายความเชื่อมั่นในตัวเอง นี่แหละจึงว่าบอกเตือนย้ำๆอยู่ตลอด อย่าศรัทธาบุคคลเด้อ ให้ศรัทธาแนวทางข้อวัตรปฏิบัติที่เพิ่นวางไว้ให้ เฮานี่สามารถเดินตาม ทำตาม แล้วก็พิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง อ๋อ มันเป็นคือเพิ่นว่า นี่ต่างหาก แม้นบุคคลผู้นั้นที่ตายไป ถูกทำลายไป หรือด้วยเหตุการณ์ใดก็ตาม วิธีปฏิบัติมันยังอยู่นำเฮาเด้ จักบ่ล่ะ วิธีหนทางยังอยู่นำเฮา เฮายังสามารถปฏิบัติพิสูจน์ได้ เข้าถึงความสงบได้ นี่แหละบอกแต่ว่า ให้ศรัทธาแนวทาง ให้เชื่อมั่น แล้วก็มั่นใจในตัวเองว่า เพิ่นแนะเฮาเฮ็ดได้ บ่แม่นว่าเพิ่นเป็น หรือเพิ่นตายไปจั่งซี้ เจ้าของก็สิตายไปนำ บ่แม่นเด้ ตายไป ถูกกล่าวตู่ ถูกใส่ร้าย ถูกอิหยังก็แล้วแต่ พวกเฮาสิหวั่นไหว ถ้าไปศรัทธาโดยบุคคล รู้จักบ่ อุ้ย เพิ่นดีเด้ เพิ่นเก่ง เพิ่นจั่งซั้น เพิ่นจั่งซี้ นี่ศรัทธาบุคคล แต่ว่าเจ้าของเองบ่เคยปฏิบัติตามเลย มีแต่ความคิดเอา คิดเอาจากความเห็นของเจ้าของเอง จากการได้ยินได้ฟัง จากที่ผู้อื่นเว้าให้ฟังพร้อม เกิดความมั่นใจว่าเพิ่นดี จัก มั่นใจว่าเพิ่นดีจั่งซั้น เพิ่นดีจั่งซี้ ตัวเองบ่เคยปฏิบัติตามวิธีที่เพิ่นแนะนำให้ นี่แหละฟังให้ดี ถ้าจะศรัทธา อย่าศรัทธาบุคคล ให้ศรัทธาแนวทางการปฏิบัติที่เฮ็ดให้เฮาถึงความสงบได้ แหละ ด้วยการพิสูจน์ด้วยตัวเอง พิสูจน์ด้วยตัวเอง โอ้ มันเป็นจริง มันเป็นแบบนั้นเป็นนี่นะ แนวทางนั้นก็อยู่นำเจ้าของเลยเด้ มันบ่ได้อยู่นำเพิ่น มันบ่ได้อยู่นำว่าเพิ่นสิเอาไปนำเด้ ถ้าเกิดว่าเพิ่นตายไปหรือถูกทำลายอิหยังก็แล้วแต่นี่ จั่งว่าให้ทุกคนศรัทธาวิธีทำหรือวิธีปฏิบัติเพื่อให้ตัวเองถึงความสงบ เพื่อให้ตัวเองน่ะเห็นทุกข์ เห็นเหตุแห่งทุกข์ แล้วก็ดับทุกข์ได้ แล้วก็ทุกข์ดับไปได้ จั่งซี้ต่างหาก ศรัทธาตัวนี้เด้ เห็นบ่ คือพระพุทธเจ้าเฮานั่นแหละ พวกเฮาศรัทธาวิธีปฏิบัติเด้ ศรัทธามรรคมีองค์แปด อริยสัจสี่ ปฏิจจสมุปบาทเด้ นี่แหละมันจึงยืนหยัดมาได้แบบนี้เด้ บ่ได้ศรัทธาบุคคลแบบนั้น คำว่าพระพุทธเจ้า พระพุทธะนี่หมายถึงผู้เพิ่นรู้ก่อนหมู่ เป็นเจ้าแห่งผู้รู้เป็นต้น ธรรมะ บัดนี้พุทธะ ธรรมะคือความจริงอันประเสริฐ คือความจริงของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เพิ่นนำออกมาให้ มาชี้แจง มาระบายขยายความ มาอธิบายขยายความให้พวกเฮาเข้าถึง ถึงความจริง เห็นความจริงเด้ คำว่าธรรมะ ความจริงของทุกชีวิตสรรพสัตว์ ความจริงของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเด้ ที่เพิ่นนำมาต่างหากนี่จึงว่าเป็นพุทธะ เป็นธรรมะ สังฆะคือตัวเอง สังฆะนี่ต้องสงเคราะห์ตัวเองให้เป็น เมื่อเข้าถึงธรรม เมื่อเข้าถึงพุทธะ เมื่อเข้าถึงธรรมะ แล้วก็เป็นสังฆะเองดอก ตัวเองนั่นแหละสังฆะคือสงเคราะห์ตัวเองให้เป็น นั่นแหละจึงบอกว่าหากจะศรัทธาอย่าไปศรัทธาโดยบุคคล ให้ศรัทธาแนวทาง เพิ่นวางไว้แล้ว ตายโตเลยในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะ เป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว องค์ใดองค์ใดมา พระสงฆ์องค์ใดบวชมาก็เรียนรู้อริยสัจแต่ละเอง แล้วก็ปฏิบัติไป ปฏิบัติไป พวกเฮา บัดนี้เพิ่นแนะนำวิธีทำให้ถึงความสงบได้ ขึ้นอยู่กับตัวเฮาเองสิมีความเพียร พยายามที่จะกระทำให้มาก ทำให้บ่อยบ่ ขึ้นอยู่กับพวกเฮาเองสิอดสิทนบ่ ความเพียร ความพยายาม ความอด ความทน นั่นแหละเป็นเหตุแห่งที่มาของคำว่าปัญญาหรือรู้ เฮาสิรู้ได้เพราะว่าความเพียรของเฮาเด้ เฮาสิรู้ได้เพราะว่าประสบการณ์ของเฮาเอง เพิ่นนี่เป็นแต่เพียงผู้แนะ เป็นเพียงบอกทาง เฮาสิรู้ของจริง เฮาสิรู้ในความรู้สึกของเฮาเองนี่ นั่งแล้วสงบเป็นแบบนั้น บ่สงบเป็นแบบนี้ นี่ต่างหากเด้ อันเฮาสิเห็น นั่นเพิ่นอธิบายวิธี หรืออธิบายความเป็นไปบางอย่าง อย่าไปยึดเอาความนั่น นั่นแหละจั่งว่าเฮาฟังไว้ เพื่อเป็นแนวทางซื่อๆเด้ บ่แม่นจะไปยึดเอามาถกเถียงกัน แล้วก็ตัดสินว่าอันนั้นผิด อันนี้ถูกเด้ มันบ่แม่นความรู้ของเจ้าของ ความรู้ของเจ้าของคือประสบการณ์จากเจ้าของที่เฮ็ดเอาเอง เป็นเอาเองเด้อ แล้วจั่งคอยมานำมาเทียบ โอ้ อันนี้เพิ่นเป็นแบบนี้ เพิ่นผ่านแบบนี้ เพิ่นคาแบบนี้ เป็นแบบนี้ต่างหาก นั่นแหละ คนที่ปฏิบัติจึงรู้ อันนี้ จึงรู้ว่าควรปล่อยควรวางแบบใด คนที่บ่ปฏิบัติสิมีแต่ความจำ เอาความจำมาเถียงกัน ส่วนมาก นั่นแหละ เอาความจำมาถกมาเถียงกันแบบนั้นแบบนี้ สรุปยืนยันเอาโดยความเห็นเจ้าของซื่อๆเด้ อันนั้นยังบ่ทันได้แม่นความจริงอีหยัง ความจริงเฮาจะต้องปฏิบัติโดยตัวเฮาเอง รู้สงบ รู้บ่สงบนะ เป็นแบบนั้น วางใจแบบนี้ วางแบบนี้ มีอาการแบบนี้ ความรู้สึกแบบนี้ เอิ้นว่าปีติแบบนั้นแบบนี้ ตัวเองฮู้เองเด้ มันจั่งอธิบายได้ ถ้าตัวเองบ่ฮู้เอง เว้าจั่งใดก็ผิดเบิด อธิบายจั่งใดก็บ่ถูก จั่งว่าทุกคนสิได้ปัญญา เพราะว่าความเพียรความพยายามของเจ้าของเองคือประสบการณ์อีกต่างหาก เฮาอ่าน เฮาฟัง เฮาก็ได้หลักการเป็นแนวทางปฏิบัติ เฮ็ดไป เฮ็ดไป ส่วนประสบการณ์นั่นแหละคือทางการเห็นความจริง เห็นว่าเฮาสิได้เป็น บ่แม่นเห็นผู้อื่นเป็นเด้ เข้าใจบ่ล่ะ บ่ได้ว่า โอ้ เพิ่นเป็นแบบนั้นแบบนี้ บ่แม่นเด้ เห็นเฮาเองนี่เป็น เฮาเองเป็นแบบนั้น เฮาเองเป็นแบบนี้ โอ้ อันนี้มันตรงกับตัวนี้ ตัวนี้ อันนี้ปีติเป็นแบบนี้ ปีติห้าแบบนี้ โยกแบบนี้ สั่นแบบนี้ แสงสว่างแบบนี้ นี่รู้ด้วยตัวเองจั่งซี้เด้ บ่แม่นไปเอาของเพิ่นมารู้ เป็นความจำ <coughs> และเห็นนิมิตแบบนั้น เห็นนิมิตแบบนี้ วางแบบนั้น วางแบบนี้ เจ้าของเพิ่นนี่เป็นผู้วาง บ่ได้ไปเอาของเพิ่นมาวางเด้ เพิ่นเว้าไว้ เปรียบเทียบไว้ซื่อๆ และจั่งว่าถ้าจะศรัทธาให้ศรัทธาแนวทางที่เพิ่นแนะเด้อ เพราะแม่นเพิ่นตายไปแล้ว พวกเฮาก็อยู่ในทางคือเก่าครับ บ่แม่นตายไปนำเพิ่น ถ้าศรัทธาบุคคลมันสิตายไปนำกัน โอ้ย กูว่าแล้วจั่งซั้นจั่งซี้เด้ นั่นแหละ ตัวเองเลยบ่ปฏิบัติ ศรัทธาบุคคล ศรัทธาได้แค่ความเชื่อ เชื่อว่าเพิ่นดีซื่อๆเด้ ถ้าเกิดว่าเพิ่นบ่ดีขึ้นมาเด้ เจ้าของล้ม เห็นบ่ล่ะ แต่ถ้าแนวทางที่เฮาปฏิบัติอยู่น่ะบ่ล้ม คนตายก็ตายไป ผู้นี้ก็เฮ็ดต่อ เพราะว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเอง บ่ได้ขึ้นอยู่กับไผ ความสงบทั้งหลายก็คือกัน บ่ได้อยู่นำผู้อื่นเด้ หันเข้ามาเบิ่งความสงบ ส่วนมากมันอยากสงบ มันเอาตัวเองเข้าไปปฏิบัติ มันก็เลยอยากสงบ อยากสงบแบบใด อยากสงบคือเพิ่นว่าเนี่ย ฌาน 1 ฌาน 2 ฌาน 3 ฌาน 4 เป็นแบบนั้น แบบนี้ แบบนั้น แบบนี้ เอาไปเทียบไว้ล่ะ มันเอาตัวเองเข้าไปปฏิบัติ ที่จริงอะบ่ได้เอาตัวเองไปปฏิบัติ แค่รู้อยู่กับลมหายใจแค่นั้น ถ้าบ่อยากสงบมันก็สงบตันตั๊ว มันสิไปยากอีหยัง แค่รู้อยู่กับลมหายใจ มีความรู้สึกตัวเองเท่านั้นเอง ส่วนอื่นๆมันสิผ่านพามานั่น นี่แหละ อีกตัวหนึ่ง ที่เพิ่นว่านิมิตจั่งซั้น ปีติแบบนี้แบบนั้น นิมิตเป็นจั่งซั้น ปีติเป็นแบบนั้น นั่นแหละ จั่งว่าแต่ละคน อย่าเอาตัวเองไปปฏิบัติ อย่าเอาตัวเองเข้าไปเทียบกับผู้อื่น เข้าใจบ่ล่ะ ไปเทียบกับของเพิ่นนั่นนะ เพิ่นว่าแบบนั้นแบบนั้น ฉะนั้นให้รู้ตัวเองอยู่ในแค่ลมหายใจแค่นั้นเองเด้ แค่เฮารู้สึกตัวของเฮาเอง รู้ว่าหายใจเข้าหายใจออก รู้ว่าอยู่กับอาการปีติ คือความรู้สึกตัวทางกายนี่ ส่วนคำว่าจิตกับผู้รู้กันเดียวกันนั่นแหละ รู้ว่าตอนนี้กูอยู่ลมอยู่เนาะ รู้ว่าตอนนี้กูกำลังอยู่ในอาการปีติแบบนี้อยู่เนาะ แค่นี้นึงเด้ อันอื่นๆมันพามาบัดนี้สิเป็น ปรากฏการณ์ต่างๆ อันเป็นแสงสีเสียง เป็นรูปภาพนั่นรูปภาพนี้เกิดขึ้นจั่งซี้ ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นสังขารขันธ์หรือสังขารจิตมันคิดขึ้นมาเอาเองซื่อเด้ เป็นของเก่าที่เฮาเคยคิดไว้ อย่างเช่นว่าเห็นเทวดา เห็นอินทร์ เห็นพรหม เห็นพระพุทธเจ้า เห็นพระสงฆ์ เห็นผี เห็นเปรต เห็นนรก เห็นสวรรค์หยังก็แล้วแต่ ล้วนแล้วแต่เป็นอนุสัย หรือจิตใต้สำนึก ที่มันบ่ทันได้ฟูขึ้น แต่ว่าเวลามันเข้าถึงความสงบอย่างว่าแล้วนะ มันจะสิผุดขึ้นมา เมื่อมันผุดขึ้นมาแล้ว เฮาก็สิไปหลงใหลไปกับมัน อันนี้แหละส่วนมากก็สิบ่ผ่านตัวนี้นะ คือจะไปคิดว่ามันคือนั่น มันคือนี่ เกิดเป็นเรื่องเป็นราว เป็นเรื่องเป็นคือหนังเลยนี่ก็มีตั๊ว เป็นเรื่องเป็นราว เป็นบ้านเป็นเมือง เป็นสารพัด <coughs> ถ้าเฮาเข้าใจคำว่า สักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่าได้ยิน มันก็จบแล้ว ส่วนมากมันบ่ค่อยเข้าใจตัวนี้ มันเข้าใจว่ามันเป็นจริง พระพุทธเจ้าเสด็จมาแสดงธรรมแบบนั้นแบบนี้ ว่าเด้ นี่ <coughs> ขนาดนั้นก็บ่ให้เอาเด้ พวกอันอิหยัง เจ้ากรรมนายเวรมาเอาบุญบ่ เจ้ากรรมนายเวรมาแก้แค้นบ่ มีอันนั้นมีอันนี้กันบ่ นี่แหม นี่แหละจึงบอกว่าปรากฏการณ์ ปรากฏการณ์ทั้งหลายที่เฮาเห็น เฮาสิมั่นใจเพราะว่าเฮามีสติ เฮาเห็นทั้งๆ ที่เฮาบ่ได้หลับ เฮาเห็น เฮาได้ยิน เฮาได้ฟังทั้งๆ ที่เฮาบ่หลับ บ่คือฝัน ฝันมันยังนึกเอาอยู่ หรือว่าจั่งซั้น หรือว่าจั่งซี้ เอ๊ะ คล้ายๆ คลับคล้ายคลับคลา แต่ว่าปีติหรือนิมิตแนวนี้มันเป็นมานะ มันเลยคือจริง จั่งซั้น ส่วนมากก็บ่ผ่านนั่นแหละ <coughs> เข้าใจว่ามันจริง บ่เข้าใจคำว่าสักแต่ว่านะ นี่เอิ้นว่าปรากฏการณ์ที่ผ่านพาเข้ามา อย่านำเข้ามาคิด ถ้าเฮาคิดยามใดก็นั่นแหละ เป็นเรื่องเป็นราวโลด เป็นจั่งใดล่ะ เป็นอารมณ์ เป็นความพอใจกับบ่พอใจนั่นเอง ถ้าไปเห็นสิ่งต่างๆ ที่เป็นเรื่องราวดี มีแต่ของเข้าไปแสดงในหั้น ก็เข้าใจว่าเป็นจริงเป็นจังเด้ นั่นแหละพอใจ ถ้าเป็นเรื่องราวบ่ดีเด้ ถืกเขาไล่ฆ่าไล่ตีไล่ฟัน หรือว่าเป็นอดีตชาติเขาฆ่าเฮาแบบนั้นท่านี้ กูจะต้องไปแก้แค้น นั่นเป็นภพล่ะ จั่งว่า <coughs> ทุกคนสร้างเหตุ เหตุคือลมหายใจ เหตุคืออยู่กับตัวเอง ผลมันเนี่ยเฮาจะคอยเบิ่งเอาเองดอก จึงเรียกว่า เหตุให้อยู่กับลมหายใจกับความรู้สึกตัวเอง ผลต่างๆ เนี่ยมันสิเป็นเอาเอง จิตมันสิเป็นเอาเองก็ว่าได้ หรือว่าเฮาคอยรู้อยู่เฉยๆ หรือดูอยู่เฉยๆ จั่งซี้นะ และคนปฏิบัติจั่งสิเข้าใจตัวนี้ คนบ่ปฏิบัติบ่เข้าใจ รู้อยู่เฉยๆ มันเกิดหยังขึ้นก็ซ่าง เฮาก็รู้ เฮาก็เห็นกับมัน แต่ว่าเฮาบ่ไปเป็นนำมันนะ ถ้าเป็นนำมันก็เป็นอันว่าเกิดอารมณ์ อารมณ์ก็คือภพ แต่ว่าแต่ละคนเด้อ พยายาม ความสงบก็บ่ได้อยู่หม่องอื่นอีก นี่แหละที่มันบ่สงบ มันไปเชื่อความคิด แล้วมันเชื่อว่าเป็นจริงเป็นจัง อยู่ไสก็ซ่าง ว่าความสงบบ่ได้อยู่ในสถานที่ บ่ได้อยู่นำผู้อื่น ความสงบอยู่ในตัวเองคิดขึ้นมาและบ่คิดขึ้นมาเท่านั้นเด้ ถ้าตัวเองคิดขึ้นมานั่น ก็บ่สงบ ส่วนมากอะ คือสิไปคอยสังเกตผู้อื่นเป็นแบบนั้น ผู้นั้นเป็นแบบนี้ ผู้นั้นเว้าแบบนี้ ผู้นี้เป็นแบบนี้เด้ เนี่ยบ่เห็นตัวเอง มันเลยบ่สงบ ที่จริงแต่มันเบิ่งอยู่ซื่อๆ โดยบ่ต้องคิด ในการกิริยาการกระทำและคำเว้าผู้อื่น มันสงบแล้วเด้ ง่ายๆ นี่หนึ่งเด้ คือเฮาเห็นกันอยู่นี่ ผู้ใดเว้าอิหยังก็ซ่าง เฮาบ่ได้ไปเข้าไปเป็นนำเขาแหม มันสงบแล้วเด้นั่นน่ะ แต่ว่าเฮาไปเข้าใจว่าความสงบแบบใด สงบแบบบ่คิดบ่ หรือสงบแบบใด นิ่งเงียบไปเลยบ่เห็นหยังไปจั่งซั้นตะ มันบ่แม่นแบบนั้นเด้ ความสงบนี่โดยจากการเห็นเด้ อันนี้ เห็นว่ามันก็เป็นของมันจั่งซั้น บ่ได้เข้าไปปรุงแต่งนำเขานี่ นี่นะ บ่ว่านอก บ่ว่าใน นี่นอกคือเฮาเห็นกันเดี๋ยวนี้แหม ในก็คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในขณะหลับตามั่ง หรือหารูปวัตถุของคนแบบนี้มาประกอบบ่ได้ นอกหรือในก็เสมอกันเด้บัดนี้ แค่นั้นแหละ มันจะไปมีอีหยัง แล้วจึงว่าประสบการณ์ของผู้นั้นแหละ ที่เป็นปัญญาของผู้นั้นเอง <coughs> จึงบอกว่าขึ้นอยู่กับความเพียรความพยายามของไผของมันเด้อ ปัญญาก็ดี เฮาจะได้จากความเพียร ประสบการณ์เฮาเองเด้ ตัวหนังสือที่เพิ่นเขียนไว้น่ะ เพิ่นพอให้ได้เป็นนัยยะเทียบบอกแนวบอกทางว่าผิดว่าถูกว่าสมควรที่ปรับใจแนวใดซื่อๆ เด้ นั่นแหละ จั่งว่า ความสงบบ่ได้อยู่นำผู้อื่น อยู่ที่ตัวเอง <coughs> ส่วนมากมันจะเอาไปฝากไว้นำผู้อื่นติเนาะ อยู่กับลมหายใจเจ้าของให้เป็นเถอะ เดี๋ยวมันก็เข้าใจเองดอก คำเว้าอันนี้ เห็นเขาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ พุ้นไปยืนยันไปตัดสินนำเขาละ อุ้ย อันนั้นผิด อุ้ย อันนั้นถูก บ่น่าสิว่าจั่งซั้น บ่น่าสิจั่งซี้เลย นั่นละเอิ้นว่าไปคิดนำ ไปเป็นนำเขา เรื่องข้างในก็คือกัน เรื่องที่บ่มีวัตถุแบบนอกๆ คือเฮาเห็นกันเดี๋ยวนี้ก็คือกัน มันสิเป็นเรื่องเป็นราวเข้ามา อุ้ย อันนั้น อุ้ย อันนี้ บ่ต่างกันเลย เดียวกัน นอกในเลยเสมอกัน ถ้าคนเป็นแล้ว บ่ได้ยากเลย บ่หลงบ่ไหลไปตามภาพปรากฏการณ์ต่างๆ นิมิต เฮาชินแต่คำว่านิมิตจั่งนั้น นิมิตจั่งซี้ เฮาเลยใช้ศัพท์ใหม่ซะว่าปรากฏการณ์ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นระหว่างความสงบ แต่ว่าเฮาสิสงบหรือบ่สงบนั่น ถ้าเฮาคิดตามบ่สงบ คิดตาม แต่ยืนยันตัดสินแบบนั้นแบบนี้ ยึด ก็เกิดอารมณ์นั่นคือบ่สงบ ถ้าบ่คิดตามก็สงบล่ะ แค่นั้นหนึ่งเด้ บ่คิดตามเอาหยังมาเป็นตัวบอกว่าบ่คิดตาม เอาความรู้สึกโต เอาลมนี่ เอาอุณาโลมนี่ เอาปีตินี่ เท่านั้นหนึ่งเด้ หรือเดินย่างไปตามท่าทางอยู่นี่ เห็นเขาเฮ็ดอันนั้นอันนี้ เปล่งปางเปล่งปาง หมากัดกัน เขาเถียงกัน เขาฆ่ากัน เฮาก็เบิ่ง เฮาก็ฮู้อยู่ แต่ว่าเฮาบ่เข้าไปยุ่งนำเขาแหม สงบแล้วเด้ มันต่างหากล่ะ แบบนี้ นั่นแหละ แต่ว่าทุกคนน่ะพยายามฝึกเอา ถ้าอยากพ้นจากทุกข์ อย่าแล่นหาแต่บุญภายนอกหลาย บุญมันคือความสงบเย็นภายในตัวเอง บุญอันเกิดจากการให้ทาน ทานแล้วก็อย่าไปหวังผลในทาน จะมีจิตผูกพันในผลแห่งทาน บ่อยากได้นั่น บ่อยากแลกนี่ เอาละ มันพอแฮงแล้ว เพราะว่ามันไปอยากได้นั่นอยากเป็นนี่แหละ มันจั่งทานหยังเขา คนเฮาบ่คันได้เคยทานโดยขาดโตจักเทื่อซ้ำแหม ซ่อมเบิ่งอยู่นี่ มีแต่ลงทุน สิลงทุนอีหยังหนึ่งจัก 20 บาท เป็นหยังจั่งไปแลกสวรรค์ เป็นหยังจั่งไปแลกเงินแสนเงินล้าน แม่นบ่ล่ะ นี่เป็นความจริงเลยล่ะ อันนี้ไผแต่ไผก็ดี จั่งใดจั่งสิไปเข้าใจว่า สละ หรือจาคะ หรือทำความเห็นแก่ตัว สละความเห็นแก่ตัว อันนั้นมันบ่ได้มันสละความเห็นแก่ตัว มันเพิ่มความเห็นแก่ตัว เงิน 20 บาทนี่อยากได้ลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 มั่ง แจ็คพอตมั่ง แม่นบ่ล่ะ สร้างศาลานำเขาเจ้าจั่งร่วมเข้ามา แจมเข้ามา ดำ 100 200 นี่ พุ้น 60 ล้าน 30 ล้านเนาะ เนี่ย นี่แหละคำว่าทาน เข้าใจบ่นี่ มันบ่แม่นเด้นั่น มันเพิ่มทุกข์ ดักก็แล้ว บอกว่าแต่ละคนแต่ละคนเคยเฮ็ด ซ่อยเหลือผู้อื่น หรือให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งกับผู้อื่น โดยบ่หวังสิ่งใดตอบแทน เคยมีอยู่บ่ สิไปภาษาหยังกับคน เฮ็ดกับพระแท้ๆ ก็ยัง มันยังหวังค่าตอบแทนแม่นบ่ล่ะ นี่แล้ว อธิษฐานขอนั่นขอนี่ แต่อธิษฐานก็ยังบ่ได้เข้าใจความหมายของมัน คือว่านั่นแหละ ผู้อันหัวหน้าก็บ่อันแสดงแจกแจงรายละเอียดให้ฟัง โดยเฉพาะหมู่ภิกษุสงฆ์บวชเข้ามาแล้วบ่ศึกษา ธรรมวินัยก็บ่ศึกษา การปฏิบัติเข้าสู่เรื่องลึกๆ ภายในนี่ก็บ่ศึก ก็บ่เฮ็ดเป็น ก็เลยบอกอยากได้หยังขอเอาเด้อ อธิษฐานเอาเด้อ อธิษฐานหาแม่มึงบ่ ผู้ใดสิเฮ็ดได้ รู้จักบ่ล่ะ แต่มันก็อยากได้อยู่เด้นั่นน่ะ ก็จั่งบอกว่าให้พวกเจ้าเลือกเอาเด้อ หม่องใดที่ศรัทธานั่นน่ะ หม่องใดที่สามารถปฏิบัติให้ถึงความจริงได้ ก็ไปหม่องหั้น <coughs> เพิ่นก็บ่ว่านั่นเด้ เพิ่นบ่ได้ว่าให้เฮ็ดทั้งเบิด ก็ยังเลือกอยู่ นาดี นาดอน นาลุ่ม เป็นแนวใด หว่านข้าวน้อย หว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวน้อย ได้รับผลหลายเป็นจั่งใด หว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวหลายได้รับผลน้อย พวกนาหินแห่ที่เพิ่นเทียบไว้นั่นน่ะ ว่าให้ทุกคนนั่นน่ะ ถ้าจะศรัทธา ให้ศรัทธาแนวทางการปฏิบัติเด้ บ่แม่นให้มาศรัทธาบุคคล บ่มีไผวิเศษเด้ ในพุทธศาสนาบ่มีคนวิเศษเด้อ บ่เสกหยังให้ไผได้ บ่ปกป้องคุ้มครองไผได้ บ่เอาบุญให้ไผได้ บ่เอาศีลให้ไผได้ บ่เอาสวรรค์นิพพานให้ไผได้ เพิ่นแนะซื่อๆ เด้อ พวกเฮาทั้งหลายต้องเฮ็ดเอาเองเด้อ นั่นแหละ แต่ว่าหลายๆ โอ้ มาขอบุญบารมีนะ บ่ทันรู้จักอยู่ว่าบุญก็คือความสงบในเจ้าของเอง หังขอหังบ่สงบตั๊วเนาะ แต่เพิ่นว่าเอาให้บ่ได้ดอก สูนใส่เพิ่นซ้ำ เฮ็ดเอาของไผของมัน สูนใส่อีก จั่งซี้แหล้ว เพราะว่าบ่เข้าใจ บ่เข้าใจ แล้วก็บ่ซ่อมตัวเอง แล้วก็ไปหวังพึ่งแต่ผู้อื่น บ่หวังพึ่งตนเองเลย ไม่พึ่งตนเอง แล้วก็ไม่พึ่งความจริง เพราะว่าบ่ได้ฟังความจริง แล้วก็ยากนักหนาคนที่แสดงอริยสัจสี่ สิแสดงธรรมะของจริงออกมา บ่แม่นของง่ายๆ เด้ ของบักยากๆ เลยเด้ พวกเจ้าเอ๋ย ถ้าว่าง่ายพวกเจ้าเกิดมาจนเฒ่าเดี๋ยวนี้บ่ทันรู้จักอยู่เนาะ หากะฮู้ยินอยู่นี่แหละ อีหลีนั่นแหละ เขาก็ย้าน เขาก็เกรงใจพวกเจ้า ย้านบ่ได้อ่อยเอาเงินพวกเจ้าจั่งซั้น เขาบ่ได้สนใจเด้ เข้าใจก็เข้าใจ บ่เข้าใจก็หนี เท่านั้นเด้ บ่ยากเด้ และสิเอาความจริง หรือจะเอาความหลอกลวง แต่ว่าจริงเพียงใดก็ซ่าง หาในตนเองเด้อ ความสงบอยู่นำเฮา บุญอยู่นำเฮา นะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากเฮาเอง อย่าลืมว่าตัวเองมาเกิดเอง บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้ไผเกิด เจ้าของเองมาเกิดเอง ตัณหาอุปาทาน ความอยากความยึดเจ้าของพาเกิดเอง มาเกิดเป็นพี่เป็นน้อง เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นผัวเป็นเมีย เพราะว่าสมรู้ร่วมคิด คือการกระทำทางใจร่วมกันเอง จึงมาเอง นั่นแหละ อวิชชาเป็นปัจจัยบังเกิดสังขาร ความบ่รู้ของพวกเจ้าในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น โลภโกรธหลง ตัวนี้แหละ เป็นให้คิดดีมั่งคิดเลวมั่ง นั่น ก็มันเลยมาเกิดร่วมกัน แต่ว่าล่ะ เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เรามีกรรมเป็นทายาทเนี่ย เผ่าพันธุ์คือสมรู้ร่วมคิดในการกระทำนำกัน ทำเลวนำกัน ทำดีนำกัน เลยมาเกิดเกี่ยวกันอยู่จั่งซี้ แต่ว่าอยากเกิดเกี่ยวกันก็หนีออกไปไผไปมัน เข้าใจบ่ล่ะ ทำความสงบให้มันมาก เดี๋ยวมันก็เห็นเองดอก สงบอยู่ไสอะ สงบอยู่ลมหายใจนั่นแหละ สงบกับลมนี่ กับความรู้สึกตัวเอง อย่าพยายามไปคิด ไปหาตำหนิผู้นั้น ไปหาตำหนิผู้นี้ หรือไปย่องผู้นั้นย่องผู้นี้ มันบ่ได้สงบเด้ ความตำหนิ หรือว่าคำไปย่อง สรรเสริญหรือนินทากับผู้อื่นน่ะ เจ้าของบ่สงบเด้ จักบ่ล่ะ แค่มีความรู้สึกตัวอยู่กับลมหายใจ หรือกับมีสติรู้อยู่ในขณะปัจจุบันตรงหน้า เฮ็ดงานหยังก็เฮ็ดงานนั้นไป เอาความรู้สึกของเจ้าของเองมาไว้กับตัวเอง อันนี้มันก็เกิดบ่ได้แล้ว ภพดับแล้ว จั่งซี้นะ นั่นแหละ เฮ็ดเอา เอาละ พอละ